พญาสุรศักดิ์ นายกคนนี้สำคัญต่อพี่น้องประชาชนครับเพราะเขามีงบประมาณปีละ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทในการที่จะออกมาดูแลพี่น้องประชาชนในเทศบาลนครพญาสุรศักดิ์ ดังนั้นความสำคัญของการเลือกตั้งนี้ในครั้งนี้คือเราจะเลือกใครเข้าไปบริหารงบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทในแต่ละปี เราจะเลือกใครเข้าไปบริหารในหนึ่งสมัย เจ็ดพัน กว่าล้านบาทนี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้พวกเราพรรคประชาชนครับเรามีความพร้อมทั้งตัวผู้สมัครนายกก็คือผอ.ติ๊ดอภิชัยเบอร์สาม เรามีความพร้อมผู้สมัครสตทั้งสี่เขตนะครับผู้สมัครทั้งสี่เขตยี่สิบสี่คนพร้อมครบทุกเขต เรามีความพร้อมนะครับในเรื่องนโยบายหกเสาหลักยี่สิบเอ็ดนโยบาย ทำได้จริงอย่างแน่นอนที่เรารับประกันมั่นใจได้ว่าทุกนโยบายในแผ่นพับเหล่านี้จะสามารถทำได้จริง
พี่เจี๊ยบไลฟ์สดอะคะ
นี่คือความพร้อมที่เรามาขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องในเทศบาลพญาสุรศักดิ์ว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจและมีความพร้อมที่จะเข้ามาบริหารเทศบาลนครแห่งนี้ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีกว่าเดิมยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเราอยู่กับนักการเมืองเดิมๆนายกเดิมๆนะครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็เห็นแล้วว่ายี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไร วันนี้พี่น้องประชาชนถ้าอยากเห็นสิ่งใหม่อยากเห็นวิสัยทัศน์ใหม่ๆให้โอกาสคนใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ให้โอกาสคนใหม่ซึ่งพวกเราพร้อมที่จะมาเป็นทางเลือกใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเราในเทศบาลนคร
พี่อุ้มคะ
ดังนั้นฝากด้วยครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้แล้วเสียงที่
พี่อุ้มช่วยพี่เจี๊ยบไลฟ์สดหน่อยได้ไหมคะ อันนี้เป็นของพี่เจี๊ยบนะคะ
ท่านได้ยินคือเสียงของพรรคประชาชนครับวันนี้พวกผมสรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคพร้อมคุณอมรัตน์ทีมงานผู้หาเสียงอมรัตน์อดีตสสพรรคก้าวไกลอดีตกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลนะครับและผอ.ติ๊บนะครับผู้สมัครนายกอยู่บนรถคันนี้มาเชิญชวนมาขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องประชาชนสิบวันเท่านั้นเอง
พอติดค่ะ อันนี้พอติดนะคะสมัครนะคะ
สิบวันเท่านั้นที่เราจะได้รู้ว่าใครจะมาเป็นผู้บริหาร ในเทศบาลพระยาสุรศักดิ์นะครับสิบวันเท่านั้นเองดังนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับมาย้ำกันอีกครั้งมาเตือนกันอีกหนนะครับใครมีลูกบอกลูกใครมีหลานบอกหลานบอกกันมากลับบ้านในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้อย่าไปไหนไกลอย่าไปไหนไกลนะครับเราจะอยู่กันแถวนี้ในช่วงวันที่เจ็ดพฤษภาคมเพราะตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนี่คือเวลาที่เรามีนัดกันที่คูหาเลือกตั้ง
เจ้าพระยา
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นคือนัดหมายของพวกเราที่ มีนัดกันที่คูหาเลือกตั้งเข้าคูหาครับกาเบอร์สามในบัตรสีเหลืองเบอร์สามในบัตรสีเหลืองส่วนบัตรสีเขียวนะครับกาได้หลายเบอร์ต้องดูดีๆว่าพรรคประชาชนส่งผู้สมัครท่านใดฝากด้วยนะครับร้านไก่อบโอ่งนะครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ใน
วังหิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเทศบาลนครพระยาสุรตัดนะครับในวังหินเจ้าพระยาสุรตัดนะครับ
เจ้าเจ้าพระยาเจ้า
ได้ยินเสียงนี้แล้วนี้คือเสียงมาเตือนเสียงมาย้ำกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้อย่าไปไหนไกลอย่าไปไหนไกลเรามีนัดกันที่คูหาเลือกตั้งใกล้บ้าน เรามีนัดกันที่คูหาเลือกตั้งใกล้บ้านบอกลูกบอกหลานขอบคุณครับขอบคุณการโบกไม้โบกมือของพ่อแม่พี่น้องประชาชนสองฝากฝั่งนะครับให้โอกาสพวกเรานะครับเด็กน้อยครับอนาคตของลูกหลานจะดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนให้โอกาสพรรคประชาชนเข้ามาดูแลรับใช้พี่น้องเทศบาลนครพระยาสุรศักดิ์
เจ้าพระยา
เจ้าพระยาสุรศักดิ์นะครับฝากด้วยครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนี่คือเสียงของพรรคประชาชนครับพรรคประชาชนพรรคประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนวันนี้เรามีความพร้อมที่จะมาทำงานการเมืองท้องถิ่นที่จะเข้ามาบริหารงบประมาณบริหารโครงการต่างๆให้เกิดขึ้นจริงเปลี่ยนวิสัยทัศน์ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีให้มาเป็นนโยบายในการทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีเกิดขึ้นจริง ดังนั้นวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ครับทุกท่านครับ ในเทศบาลนครแห่งนี้พรรคประชาชนส่งผู้สมัครผอ.ติ๊บอภิชัยนะครับผอ.ติ๊บอภิชัยพิทยานุรักษ์สกุลนะครับเบอร์สามเบอร์สามจากพรรคประชาชนครับ ฝากด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้คือเสียงมาย้ำเตือนขอบคุณครับขอบคุณครับเสียงมาย้ำมาเตือนพี่น้องประชาชนว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้อย่าลืมอย่าลืมอย่าไปไหนไกลนะครับเรามีนัดกันแล้วที่คูหาใกล้บ้านแปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะครับนี่คือเวลาครั้งสำคัญที่พ่อแม่พี่น้องประชาชน
ค่ะพี่แจ๊ค ฮัลโหลพี่แจ๊ค
จะได้เลือกคนเข้ามาบริหารงบประมาณปีละ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท คนที่จะมาทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทำให้ถนนหน้าบ้านทำให้สปด ทำให้ศูนย์อนามัยนะครับกลายเป็นที่ดูแลพี่น้องประชาชน นี่คือความสำคัญของนายกเทศมนตรีเทศบาลนคร และเทศบาลนครพระยาสุรศักดิ์ เจ้าพระยาสุรศักดิ์นะครับ มีความสำคัญครับ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทก็ประมาณเยอะที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดีกว่าเดิมนะครับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมพฤษภาคมนี้ให้โอกาสพรรคประชาชนให้โอกาสผอ.ติ๊บอภิชัยเบอร์สามเข้าคูหาครับกาเบอร์สามในบัตรสีเหลืองขอบคุณครับขอบคุณการโบกไม้โบกมือของพี่น้องประชาชนนี้ให้กำลังใจกับพวกเรา
ที่ชลบุรีค่ะ
ช่วยกันบอกต่อครับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานมีเพื่อนบอกเพื่อนนะครับชวนกันนะครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เข้าคูหากาเบอร์สามเบอร์สามเลือกอภิชัยนะครับผอ.ทิศผอ.ติ๊บอภิชัยเบอร์สาม
ป้าใส่ที่ต้นไม้ผัก ต้องปลาใส่ให้ต้นไม้ค่ะ
สวัสดีครับต้นไม้สองฝากฝั่งทางครับ ที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับ อย่าลืมบอก
พี่พี่รีใหม่สิ
พี่น้องประชาชนที่ผ่านไปผ่านมานะครับบอกพี่น้อง
ใหม่ รีใหม่
สวัสดีครับ ต้นไม้ระหว่างทางครับข้างสองฝากฝั่งทางนะครับอย่าลืมนะครับบอกพี่น้องประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้อย่าลืมไปใช้สิทธิเลือกตั้งกันสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้มีความสำคัญเพราะนี่คือการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลนครของเจ้าพระยาสุรศักดิ์ ผู้ที่จะมาดูแลงบประมาณปีละ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทหนึ่งสมัย เจ็ดพัน กว่าล้านบาทเราจะเลือกใครมาใช้งบประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านบาท เพื่อจะมาทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ดีขึ้น นี่คือความสำคัญครับดังนั้นเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ได้ยินเสียงนี้แล้วมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานอย่าไปไหนไกลครับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เราจะอยู่กันใกล้ๆบ้าน และจะหาเวลา ระหว่างแปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นเพื่อไปใช้สิทธิ์ที่คูหาเลือกตั้งใกล้บ้าน ดังนั้นฝากพ่อแม่พี่น้องในเสนาวิวานะครับที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับนี่คือเสียงของพรรคประชาชนครับท่านใดที่อยู่ในละแวกนี้ได้ยินเสียงนี้นะครับนี่คือเสียงของพรรคประชาชนวันนี้ผมสลายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคอยู่บนรถคันนี้พร้อมกับพี่เจี๊ยบคุณอมรัตน์นะครับอดีตกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลนะครับและผอ.ติ๊บนะครับคุณอภิชัยผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์อยู่บนรถคันนี้แล้วและทีมงานหาเสียงของพวกเราเรามาย้ำกันอีกครั้งมาเตือนกันอีกหนสิบวันเท่านั้นเองที่เราจะต้องไปใช้สิทธิเลือกตั้งกันที่คูหาใกล้บ้านวันนี้เรามีความพร้อมพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลอดีตพรรคอนาคตใหม่วันนี้เรามีความพร้อมที่จะเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในบทบาทของการเมืองท้องถิ่นเรามีความพร้อมในเรื่องผู้สมัครนายกก็คือคุณอภิชัยนะครับที่ถูกที่เราได้ คัดเลือกมาคัดสรรมาและมีการอบรมในการที่สามารถเข้ามาทำงานได้จริงเรามีความพร้อมทีมสท ยี่สิบสี่ท่านในสี่เขตครบทุกเขตเรามีความพร้อมในเรื่องนโยบายหกเสาหลักที่เป็นนโยบายทำได้จริงอย่างแน่นอนดังนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ครับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เข้าคูหากาเบอร์สาม พวกท่านจะไม่ผิดหวังให้โอกาสพวกเราเข้าไปบริหารเปลี่ยนแปลงเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ให้ดีกว่าเดิมได้อย่างแน่นอนเลือกแบบเดิมได้คนเดิมเดิมชีวิตของพวกเราก็จะเป็นเหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมาครับ วันนี้พี่น้องประชาชนถ้าอยากเห็นชีวิตใหม่ๆโอกาสใหม่ๆให้เกิดขึ้นในเทศบาลนครแห่งนี้ให้โอกาสคนใหม่ให้โอกาสหน้าใหม่ให้โอกาสพรรคใหม่เข้ามาทำงานการเมืองเราพร้อมพรรคประชาชนพร้อม เบอร์สามอภิชัยเบอร์สามอภิชัยผอ.ติ๊บเบอร์สามพรรคประชาชนเรามีความพร้อมที่จะเป็นตัวเลือกใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องในเจ้าพระยาสุรศักดิ์ได้ตัดสินใจ ดูให้ดีนะครับเลือกตั้งรอบนี้เราเข้าคูหารับมาสองบัตรบัตรสีเหลืองและบัตรสีเขียวบัตรสีเหลืองเลือกได้เบอร์เดียวนะครับเลือกนายกเบอร์สามส่วนบัตรสีสีเขียวกาได้หกเบอร์นะครับกาได้หกเบอร์ดูให้ดีว่าเขตไหนพรรคประชาชนส่งผู้สมัครเบอร์ใดไม่เหมือนกันในแต่ละเขตนะครับดังนั้นพี่น้องประชาชนต้องดูให้ดีก่อนเข้าคูหาเลือกตั้ง เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ได้ยินเสียงนี้นะครับนี่คือเสียงมาเตือนมาย้ำกันอีกครั้งมาเตือนกันอีกหนสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้อย่าไปไหนไกล ไปเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์คนที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนในสี่ปีข้างหน้า เลือกแบบเดิมได้คนแบบเดิมชีวิตของเราก็จะอยู่กันเหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมาครับพี่น้อง พี่น้องประชาชนอยากเห็นสิ่งใหม่ๆอยากเห็นวิสัยทัศน์ใหม่ๆอยากเห็น คนใหม่ๆเข้ามาทำงานก็ต้องเลือกหน้าใหม่ เลือกพรรคใหม่ครับวันนี้พรรคประชาชนมีความพร้อมที่จะเป็นตัวเลือกให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับอย่าลืมนะครับพี่วินครับ เสื้อวินยังสีส้มเลยพี่โอกาสรอบนี้ให้โอกาสสีส้มครับ นะครับให้โอกาสพรรคสีส้มพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลพี่น้องประชาชนอยากเห็นการบริหารงานของพรรคสีส้มนะครับเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราเลยชนะการเลือกตั้งแต่เราไม่มีโอกาสได้บริหารนะครับพิธายังไม่มีโอกาสได้บริหารวันนี้ ลองให้โอกาสสีส้มในระดับเทศบาล ในเทศบาลนครนะครับได้เข้ามาบริหาร ให้โอกาสพรรคสีส้มเข้ามาบริหารเราจะได้เห็นฝีไม้ลายมือจะได้เห็นวิสัยทัศน์ใหม่ๆที่เราเคยเชื่อว่ามันจะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับประเทศได้ เราไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงในระดับประเทศวันนี้เราขอโอกาสเปลี่ยนแปลงในระดับพื้นที่ในระดับท้องถิ่น พรรคประชาชนพรรคสีส้มอดีตพรรคก้าวไกลวันนี้เรามาขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องประชาชน ให้เรานำวิสัยทัศน์ของพวกเราในการเมืองระดับชาตินำเอาวิสัยทัศน์เหล่านั้นเอาแนวคิดอุดมการณ์เหล่านั้นมาแปลเปลี่ยนเป็นนโยบายที่จับต้องได้เป็นโครงการที่จับต้องได้เพื่อบริหารท้องถิ่น เปลี่ยนเทศบาลนครให้ดีกว่าเดิม ทำให้เทศบาลนครแห่งนี้กลายเป็นเทศบาลนครของพี่น้องประชาชน ที่จะเข้าไปดูแลทุกคนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมนี่คือสิ่งที่เราอยากทำให้เกิดขึ้นในเทศบาลนครแห่งนี้ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับการเลือกตั้งวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นี่คือโอกาสครับพี่ขอโอกาสเบอร์สามพรรคประชาชนสีส้มให้โอกาสพวกเราพรรคประชาชนสีส้มนะครับเข้าคูหากาเบอร์สามในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เข้าคูหารับมาสองบัตรบัตรสีเหลืองเลือกนายกกาเบอร์สามเลือกอภิชัยบัตรสีเขียวเลือกสมาชิกสภาเทศบาลกาได้หกเบอร์แต่ละเขตไม่เหมือนกันพี่น้องประชาชนต้องสังเกตให้ดีว่าเราอยู่ในเขตไหนเราต้องครบทุกเขตทั้งหกท่าน ดังนั้นเลือกคนจากพรรคประชาชนทั้งบัตรสีเหลืองและบัตรสีเขียว มั่นใจได้ครับหลังเดือนพฤษภาคมนี้พี่น้องประชาชนจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงพี่น้องประชาชนจะได้เห็นนโยบายใหม่ๆวิสัยทัศน์ใหม่ๆที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้นอย่างแน่นอนครับขอบคุณพี่น้องประชาชนที่โบกไม้โบกมือครับ ฝากทุกท่านด้วยครับการเลือกตั้งครั้งนี้คือความสำคัญมีความสำคัญจริงๆที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่แห่งนี้นะครับ
น้ำเหรอ
จะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเพราะนี่คือการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีผู้บริหารงบประมาณปีละ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ฝากด้วยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทในแต่ละปีไม่น้อยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทนั่นหมายความว่าในสี่ปีข้างหน้าเรากำลังพูดถึงงบประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท
สั่งอะไรหรอสั่งข้าวให้คุณพ่อค่ะ
ในสี่ปีข้างหน้าและนี่คือความสำคัญที่พี่น้องประชาชนต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันไปเลือกว่าใครจะเป็นผู้บริหารงบประมาณ เจ็ดพัน